สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องตูน
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
วันนี้นะคะเซลเบลอยู่กับน้องตูนนะคะ ซื้อรถในนามของคุณแม่อังคณานะคะ
ลูกติด
คุณลูกค้าเดินทางมาจากอำเภอ
ส่งกะใส่เขินเขินบะสวยเหลือเกิ
สังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันก่อนเลยว่า
นอยากใกล้ชิด
รู้สึกยังไงกันบ้างแล้วทำไมถึงซื้อรถกับเซลเบลน้องตูนค่ะเป็นไงบ้างวันนี้รับรถใหม่ป้ายแดง
แม่นเจ้า สิมีลูกติด ก็บ่ได้ผิด ก็บุญได้
ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมาก
ใด
ค่ะแล้วในส่วนของเออพี่เบลเนี่ยเจอพี่เบลผ่านช่องทางไหนคะ
สวดทรง องค์เอวเบยอลังงานสร้าง
มาทางแฟนเพจและ TikTok ครับพี่
คัก
อืมค่ะ
อีหล
การบริการพี่เบลเป็นไงบ้างไฟแนนซ์โปรโมชั่นเป็นไงบ้างคะ
ี สนอ งวาสนาของอายแน่นา
บริการดีครับไฟแนนซ์ให้ผ่านไวโปรโม
ได้ไหม
ค่ะ
ชั่นเพียบ
คนดี
มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์บริการเต็มถึงที่บ้านเลยใช่ไหมคะวันนี้นะคะพี่เบลในนามของอีซูซุซอแสงมงคลนะคะต้องขอขอบคุณ
สิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้ สิได้บายสี สู่ขวัญลับนาง
น้องตูนนะคะ แล้วก็ครอบครัวรวมรวมถึงคุณแม่อังคณาด้วยนะคะที่มาใช้บริการอีซูซุซอแสงมงคลแล้วก็เลือกให้พี่เบลดูแล
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี
รถอีซูซุวีครอส สามจุดศูนย์ แซด ที สีเทาและบนหล่อๆคันนี้เลยค่ะขออวยพรให้น้องตูน
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอ